ลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมก่อนนอนคืนนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย หรือใครอยากสมัครสมาชิกนะคะ มี 50 บาท 80 บาท และ 100 บาทนะคะ สมัครแล้วก็แคปหลักฐานมาดูดวงฟรีได้ทางไลน์นะคะ หรือใครอยากกดคำว่าขอบคุณ Super Thanks ได้ข้างปุ่ม แชร์นะคะด้านล่าง หรือใครอยากจะทักส่วนตัวสำหรับค่าน้ำค่าชาค่ากาแฟค่าไพ่ต่างๆนะคะนุ่นขอบพระคุณมากๆเลย นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ ฉันอยากจะบอกเธอว่าเธอคือเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับฉันนะ ฉันรู้สึกว่าฉันยังไม่ได้รักเธอแบบนั้น ฉันรักเธอแบบเพื่อน แล้วก็ ฉันชอบที่เธอยิ้มนะ อยากให้เธอยิ้มเยอะๆ อยากให้เธอมีความสุข แล้วก็ ถ้าวันหนึ่งอ่ะฉันเปลี่ยนความรู้สึก อาจจะเคยบอกเนาะว่าเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เคยบอกว่าไม่ชอบเธอ แต่ว่าถ้าวันหนึ่งฉันเปลี่ยนความรู้สึก หรือตอนนี้ฉันเปลี่ยนความรู้สึกเป็นชอบเธอขึ้นมา หรือชอบเธอก่อนเนี่ย เธอจะรู้สึกยังไง มันจะผิดไหม มันจะผิดไหมถ้าเราจะ กลืนน้ำลายตัวเอง หรือผิดคำพูด หรือฉันแบบความรู้สึกฉันได้เปลี่ยนไปแล้วอะ เธอจะเปิดใจให้ฉันไหม เธอจะมีความสุขกับสิ่งที่ฉันจะมอบให้ เธอจะให้โอกาส เธอจะให้อภัยไหม สำหรับคนที่คิดได้ช้าหรือคนที่เพิ่งรู้ความรู้สึกของตัวเอง ฉันอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยดำเนินต่อไปนะ แต่ต้องอยู่ที่เธอด้วยว่าเธอเองเนี่ย จะเปิดใจไหม ข้ามเส้นคำว่าเพื่อนของเราและ ให้โอกาสฉันได้รักเธอ แล้วก็ให้ฉันเนี่ยได้แสดงพิสูจน์ให้เธอเห็นว่า ที่เคยพูดไปว่าไม่รักเนี่ยมันแปรเปลี่ยนไปแล้ว ฉัน อยากให้เธอมีความสุขมากๆ แล้วก็อยากดูแลเธอ ดูแลแบบดูแลจริงๆอ่ะ ไม่ใช่เป็นดูแลแค่คำพูดนะ เพราะว่าฉันน่ะชอบเธอก่อนไง แล้วก็อยากจะเป็นแฟนกับเธอ อยากจะสร้างครอบครัว อยากจะจริงจังกับเธอนะ ไม่รู้ว่าเธอจะให้โอกาสไหม แต่ฉันอยากได้โอกาสจากเธอ นี่คือข้อความนะคะ ก่อนนอนที่เขาฝากมาบอกคุณ มาดูนะคะ ชื่อเล่นชื่อจริงนามแฝง Facebook IG ของเขาหรือว่าของคุณกันนะคะ จะมีอะไรบ้าง มีตัวนะคะ ตัว V ตัว A ค่ะ ตัว I ตัว W หรือว่าตัว M ตัว E ตัว F นะคะ วันศุกร์ วันพุธ วันจันทร์ วันอังคาร วันพฤหัสค่ะ ราศีนะคะ มีราศีอะไร มีราศีเมถุนนะคะ ราศีกรกฎ ราศีตุล และราศีกุมค่ะ มาดูนะคะ บทสวดมนต์สำหรับคืนนี้นะคะ เพื่อที่สวดแล้วคุณจะได้นอนนะคะ แล้วก็ตื่นมารับความปังนะคะ หรือความสุขสมหวังนะคะ ต้องสวดบทไหน สวดบทนะคะ เรียกทรัพย์มณีจินดาเงินทองไม่ขาดมือหลวงพ่อกวยนะคะ แคปได้เลยนะคะ หรือจะหาเพิ่มเติมในเน็ตก็ได้นะคะ ประมาณนี้ ก็ขอให้เพื่อนเพื่อนนอนหลับฝันดี แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักจองคิวได้นะคะทางไลน์ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย